เฮ้ยลิเวอร์พูลเขาว่าแพ้เป็นว่ะ
โอ้ยเขาไม่เอาอะไรอยู่แล้วมันเข้ารอบแล้ว
แต่แต่ตังค์ก็เยอะนะ
<laughs>
ครับ
ผมยังไม่ไม่สนเลยแบบ พี่เขาไป เข้ารอบแล้วอะ
เฮ้ยแต่คุณไร้พ่ายนะเว้ย
อ่าแต่ผมในไร้พ่าย
ครับ อยู่กับรายการ
มันต่อ
กุต้องลองผมแบรี่พีแซด สาวกอาเซนอลนะครับ
ครับผมท็อตปีศาจแดงครับ
ครับ
ช่วงช่วงนี้แฟนผีแดงก็จะลันลานิดนึง
ครับ
สี่นัดติด
มาแล้วเริ่มฟื้น
เดี๋ยวสัปดาห์นี้แหละ
เฮ้ยอย่างน้อยดาโลก็ยิงนะ
<laughs> อืมอ่ะเรามาดูโปรแกรมในพรีเมียร์สัปดาห์นี้กันดีกว่าครับ
ใช่ครับ พรีเมียร์สัปดาห์นี้นี้โอ้โหผมจำแม่นเลยครับอาเซนอลแมนซิตี้ กู
เปิดเลย
หนักเลย อ่ะแต่ก่อนจะไปอาเซนอลแมนซิตี้ไล่ไปวันเสาร์ก่อนวันเสาร์มีอะไรมั่ง
ครับวันเสาร์นะครับตอนทุ่มครึ่งฟอเรสต์เจอกับไบรตัน อื้อหือเป็นบทพิสูจน์สำหรับฟอเรสต์อีกครั้งครับในการเจอทีมใหญ่
อืม ครับ แล้วก็ไบรตันด้วยนะครับครั้งที่แล้วที่สะดุดมา
ใช่ อืม คือคู่นี้สำหรับผมถือว่าเป็นคู่ใหญ่แบบซีดจริงๆแต่ถ้าเชียร์ก็เชียร์ฟอเรสต์
อืม เขาไม่เชียร์ไบรตันเหรอ
เอาให้ฟอเรสต์ตัดแต้ม
อ๋อ
ตามพี่ๆไป
ไปพี่ไป
ใช่ครับ อืมเพราะว่าผมอ่ะมีแต้มถ้าจำไม่ผิดอ่ะไบรตันจะมีสามสิบสี่แต้มแล้วก็ ผมมีแค่ยี่สิบเก้าแต้มอ่ะ
อืม
ผมอยากได้ตามเขาอยู่
ครับ คุณรู้จักคาโอรุมิโตมะไหมครับ
<laughs> แหม เดี๋ยวเดี๋ยวเจออีลองก้า
<laughs> ครับ อ่ะคู่นี้ ก็น่าจะสนุกผมว่าน่าจะยิงกันเยอะด้วย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มันแลกกันแหละนะครับต่อไปก็ไปสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มจะมีอยู่สี่คู่ คู่แรกเลยครับอื้อหือบอร์นมัธครับเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล
ครับ ครับ โอ้โห เขาเป็นทีมที่ชนะทีมใหญ่มา
ใช่ครับ
เขาจะจัดการลิเวอร์พูลที่เป็นทีมใหญ่ที่สุดของตอนนี้ได้ไหมครับ
อืมผมว่า มันยากนะ
ก็ต้องลุ้นนะ
ใช่แต่ก็แอบลุ้นลึกๆแหละ
เออ
เพราะยังไง
เดี๋ยว
นัดนี้ผมก็แฟนบอลมัดจะเกิดแล้วครับ
ครับผมก็ใส่เสื้อบอสมาแล้วครับ <laughs> บอลมัดเลยครับเพราะว่าอาร์เซนอลผมก็ตามอย่างเหนื่อยๆอยู่ครับเผื่อมันจะมีปาฏิหาริย์
อืม ใช่ครับมาดูฟอร์มบอลมัดนิดหนึ่งคือนัดล่าสุดนี้ฟอเรสต์ก็ไม่เว้นนะครับ
ครับ
มาจัดการไปห้าศูนย์
ใช่เป็นที่พูดถึงของหลายๆสำนักข่าวด้วยว่าทำไมเขาถึงทำได้ดีขนาดนั้น
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชื่นชมเป๊ปเคยออกมาบอกว่าการทำทีมของบอร์นมัธเนี่ยมันเป็นการทำทีมแบบแนวแบบ ฟุตบอลสมัยใหม่
ครับ
ซึ่งแบบ มันน่าเอาไปเป็นแบบแบบอย่างแล้วเขาเอามาทำแล้วจัดการทุกทีมได้ดีมากๆเลย
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการ mark ตัวการอ่า mark โซน
อืม
เขาก็มีอ่าต้องเรียกว่ายังไงเดียกลยุทธ์ในการพลิกแพลงได้อย่างดีบางครั้งเขาก็จะเข้าหนึ่งเพื่อไปชะลอบอลก่อนหรือไม่บางทีก็เข้าสองเพื่อเพื่อแบบซ้อนจำกัดการเล่นของฝั่งตรงข้ามเลย
ใช่ครับ
หลายๆนัดเขาก็ทำได้ดีด้วย
อืม
และหวังว่านัดนี้เขาจะทำได้ดีกับลิเวอร์พูลนะครับ
ใช่ครับ
สาวกเดอะค็อปอย่าโกรธกันนะครับในฐานะแฟนเดอะกันเนอร์ก็แอบ <laughs> แอบหวังนะครับ
ให้รอกันบ้างว่างั้น
ใช
นะครั่บ เพราะว่าบอร์นมัธมันเป็นทีมที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแม่งมีลุ้น มีลุ้นที่จะแบ่งแต้มลิเวอร์พูลได้
ครับ
นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะที่แล้วชนะฟอเรสต์แล้วก็ชนะนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง
อืม
เสมอเชลซีได้ สองสอง คือเจอแล้วมันจะเป็นแบบว่าเจอทีมระดับไม่ใช่แบบทีมใหญ่อ่ะเขายิงถล่มเลยนะ
อืม
แต่พอเจอทีมใหญ่เนี่ยเขาชนะได้หรือไม่แพ้ด้วย
ครับ
มันก็เลยแบบมีลุ้น
ครับก็ระวังตัวไว้นะลิเวอร์พูล
อืม
ครับ
พระป่าจะคว่ำไหมวะเนี่ย
<laughs> ครับ
อ่า ต่อไปครับ อือหือ ต้องเอาต้องเอาใจช่วยกันอีกแล้ว เอเวอร์ตันเจอเลสเตอร์
อ๋อ
อืม
แต่ช่วงนี้อินมอยวีทัสเขาแรงนะครับ
ใช่ เอเวอร์ตันมาแรงด้วย แล้วเลสเตอร์ก็คือแบบ มัน
ยังสวิงอยู่
ใช่ เลสเตอร์เนี่ยแม้ว่านัดล่าสุดจะทำผมช็อกไปนิดหนึ่งก็คือชนะสเปอร์
ครับ
เพราะว่าผมว่าด้วยฟอร์มเลสเตอร์เนี่ยแพ้มารัวๆ แล้วสเปอร์ที่พิการ เอ้ยไม่น่า ในตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะชนะสเปอร์ได้
อืม
แต่ก็สามารถชนะสเปอร์ได้ แล้วนัดนี้ต้องมาเจอกับเอเวอร์ตัน
ครับ
อือหือ
แต่อันเนี้ยผมขอออกตัวแรงเลยนะผมคิดว่าน้ำมอย The Chosen One แม่งเอาอยู่
อืม พอมาดูคือในในตรงนี้ผมก็มองเหมือนกันว่า เฮ้ยเลสเตอร์ไม่รอดอีกแล้วอะ <laughs> รู้สึกไม่รอดอีกแล้วเพราะพอมอยกลับมาคุมเอเวอร์ตันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็โชว์ศักยภาพเพราะสองนัดที่เขาเจอเนี่ย ทีมใหญ่เลย
อืม
ชนะสเปอร์สามสองแล้วก็ล่าสุดชนะไบรตันด้วยนะ
อืม
คาถิ่นเลยนะ
ใช่
ก็เลยแบบ อืม เลสเตอร์ไม่น่ายาก
ครับ
แต่แอบเอาใจช่วยเลสเตอร์นิดนึงอะ
ครับยังไงก็มีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับก็สู้ๆนะครับ
ครับผมต่อไปอิปสวิชทาวน์กับเซาท์แฮมป์ตัน นะ
หมูกัดกันนะ
ใช่
ข้ามเลยได้ไหม
นะครับ คู่นี้ผลออกมายังไงก็ได้ครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าอันดับ สิบเก้า กับ ยี่สิบ
<laughs> ก็เดายากด้วยครับ <laughs> ว่าใครจะชนะ
อืม ผมมองว่า อ่า เซาท์แฮมป์ตันโอกาสตกชั้นน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ
อืม
จะร้อยเลยก็ได้มะ นะครับ
ครับ
อืม ต่อไปครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ใหญ่อีกเหมือนกัน นิวคาสเซิลกับฟูแล่ม
โอ้
แหม ช่วยให้ฝั่งไหนดีอะ
ไม่รู้นะถ้าเป็นผมอ่ะผมก็ต้องเชียร์อาเซนอลสาขาสอง ก็คือฟูลแลม
อืม ก็ถ้ามองผมมองตามตารางคะแนนผมว่าฟูแล่มนะ
ครับ
เพราะว่าจะได้ stop คะแนนของนิวคาสเซิลสักหน่อยหนึ่ง
ครับเพราะว่าตอนนี้ฟูเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้นิวคาสเซิลเขาก็มีลุ้นแชมเปี้ยนลีกแทบจะเต็มตัวนะ
ใช่ครับ
อืม ก็
คราวนี้ครับมาดูกันต่อเป็นคู่เที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือวูฟเจอกับแอสตันวิลล่า
โอ้โห คือขอเท้าความหน่อยแอสตันวิลล่ากับแชมเปี้ยนลีกโอ้โหมันมากถ้าใครดูให้ดูไฮไลท์จะรู้ว่าโคตรมันเลย
อืม
แม่งซัดกันแบบโอ้โหสามสี่ลูกอ่ะโอ้โหแบบมันมาก
ใช่ครับ
แล้วถ้าเจอกับวูฟนี้ผมผมคิดว่าวิลล่าก็ยังเหนือกว่าถึงแม้ว่าสัปดาห์ที่แล้ววูฟจะเล่นงานทีมผมมาอย่างยากเย็นแสนเข็ญแต่แอสตันวิลล่าที่กำลังเหิมจากการแบบเกือบหลับแล้วกลับมาได้เนี่ยผมมั่นใจว่ายังไงวูฟก็ไม่น่าจะรับมือแอสตันวิลล่าได้ในความคิดผมนะ
อืม ก็ดูกันไปครับ เพราะวูฟก็เล่นในบ้านเจอแอสตันวิลล่าทีมใหญ่ก็ไม่รู้ว่าจะ อ่า แพ็กเกมเหมือนกับเล่นกับอาเซนอลหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าความหลากหลายของกองหน้าวิลล่าน่าจะเชื่อใจได้มากกว่าอาเซนอล
อืมก็นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวติดตามดูนะครับ
ครับผมต่อไปเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ในวันอาทิตย์แล้วนะ เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เวลาสามทุ่ม
ครับ
คู่นี้ว่าไงครับ
โอ้ยเบนฟอร์ดอยู่แล้วผมอะ <laughs>
อืม ช่วงนี้สเปอร์คือในบอลระดับพรีเมียร์เนี่ย กลายเป็นทีมที่แบบสู้ทีมไหนไม่ได้ซะแล้วอะ
อืม
อ่ะ เนื่องด้วยตัวผู้เล่นเจ็บ ซึ่งถ้าเอาตัวผู้เล่นทั้งทีมมาวางสิบเอ็ดตัวจริงนี้ได้เลย
ใช่ครับ
อืม นะครับ แต่ก็ด้วยความที่เขาเตะยูโรป้า ผมก็แง้มๆไปดูเขาหน่อย เขาเอาเด็กขึ้นมา แล้วเด็กก็ยิงได้ซะด้วย
อืมแต่นี่ไม่ใช่ยูโรป้าไงนี่คือพ่รีเมียร์ลีกคือตอนเนี้ยสำหรับผมนะผมชอบสเปอร์มากเพราะว่าสเปอร์เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักของผมในการลงทุน
ใช
หมายถึงลงทุนลงแรงดูอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็คือสเปอร์เนี่ยถ้าจะชนะคือคุณต้องยิงให้ได้เยอะกว่าคู่แข่ง เพราะว่าตอนนี้เกมรับคุณ ถือว่า เสียเปรียบทีมอื่นอ่ะ ถ้าเกิดคุณอยากชนะคุณต้องยิงให้ได้ให้ได้เยอะกว่าคู่แข่งแล้วห้ามผ่อนเกม ซึ่งก็พอก็ไม่รู้ว่าจะเขาจะทำกันได้หรือเปล่านะ แต่ก็เอาใจช่วยอยู่นะสเปอร์
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าสเปอร์นี่มั่นใจได้นิดหนึ่งก็คือว่าต่อให้เขาแพ้เขาก็ยิงคนอื่นได้นะ
แต่ขอให้ยิงเยอะๆไงเผื่อแบบถึงเวลาแบบคุณต้องไป ยิงลิเวอร์พูลหรือว่าไปยิงแมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ยเออขอหน่อยอะไรอย่างงี้เออ
นะครับอืม แล้วก็ในเวลาเดียวกันกับที่สเปอร์แข่งครับก็เป็นแมนยูกับคริสตัลพาเลซ
ครับ
เล่นในบ้านเจอกับพาเลซ เออผม เอาจริงๆนะผมก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดี เพราะว่าด้วยระดับบอลของพรีเมียร์มันอะไรก็เกิดขึ้นได้อะผมขอมาใน way เดิมดีกว่าว่า มันไม่น่าชนะ
อืมแต่ผมคิดว่าแมนยูน่าจะชนะนะเพราะว่าคริสตัลพาเลซก็เป๋ไปอยู่นะ
อืมอีกอย่างคือแมนยูเจอกับพาเลซซึ่ง พาเลซชนะพาเลซอันดับแซงแต่ถ้าแมนยูชนะแมนยูก็จะทิ้งห่าง
ครับ
มันก็ต้องแบบพาเลซก็ต้องแบบเต็มที่แล้วความเต็มที่ของแมนยูในเกมพรีเมียร์มันยังไม่ ไม่ smooth เท่าไหร่อ่ะ มันยังขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันยังไว้ใจอะไรไม่ได้ผมก็เลยแบบอยู่ในภาวะที่แบบว่า ไม่มั่นใจ กับฟอร์มทีมตัวเองรอลุ้นแบบ อ่ารูปการรูปแบบการเล่นหรือผลการแข่งขันมันเซอร์ไพรส์ดีกว่า
ครับ ก็คุณยังไม่ค่อยมั่นใจแต่ผมว่ามั่นใจในทีมคุณ
นะมีกำลังใจแล้ววะ
อ่ะครับ ครับ
ครับผมแล้วก็ต่อไปครับก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์อืมบิ๊กแมตช์ประจำทีมคุณแล้วนะครับกับห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
อาร์เซนอลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
ซึ่ง ตอนนี้ก็ต้องใช้คำว่ากลับมาแล้ว
ใช่ไม่เสือกกลับมาตอนนี้นะกลับตอนตอนเจอกูเนี่ยเก่งเหลือเกินเก่งกับกูทุกทีมอะพรีเมียร์ลีกอะ
อืม
อืม
เป็นไงครับ
ก็ อันนี้มองในมุมมองส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าอาร์เซนอลแม่งไม่แพ้เว้ย
ไอ้ แม่งมั่นใจทีมกูมั่นใจทีมมึงด้วยโอ้โหย
เฮ้ยผมเล่นในบ้านผมอีกอย่างตอนที่ผมไปเล่นที่เอติฮาดนัดที่แล้วอ่ะที่สองสองอ่ะ ผมก็โดนใบแดงครึ่งหลังอ่ะ ทีมกูก็พิการตอนนั้นน่ะตอนนี้ทีมกูก็พิการกูก็มั่นใจว่า มันจะเล่นกันแบบระวังตัวทั้งสองทีมเว้ย เออเพราะว่าแมนซิตี้แม่งถึงแม้จะกลับมาแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะแบบ ไหลลื่นเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
ถ้าหลายๆคนดูในแชมเปี้ยนลีกก็จะเห็นว่าเขาชอบไปสะดุดในแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนลีก อืมซึ่งรอบล่าสุดนี้ก็ เหมือนวิลล่าเลยเกือบหลับแต่กลับมาได้ อืมผมก็ยังคิดว่าเขาน่าจะเหนื่อยล้ามาด้วย เราทั้งสองทีมต่างเหนื่อยล้ามาก็คงไม่เล่นแบบ เออบ้าพลังตีกันอ่ะก็คงแบบค่อยๆดูจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ว่าผลมันจะออกมารูปแบบไหนอ่ะ ผมก็ รู้อยู่แล้วว่ามันมีทีมหนึ่งแม่งนั่งยิ้มหลูอยู่
อือฮึ
ด้วยความสบายใจกระดิกตีนแบบแล้วแต่พวกมึงเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ยิ่งวันเสาร์เนี่ยถ้าเขาผ่านไปได้
ใช่ แล้วถ้ายิ่งแมนซิตี้กับอาเซนอลแม่งเสมอกันอีกนี่โอ้โห นั่นแหละครับ
อืม
<laughs> ซึ่งผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าอาเซนอลนั้นไม่แพ้แน่
ครับผมนัดนี้ผมก็เชียร์อาเซนอลนะด้วยความสัตย์จริง
ๆครับ
นะช่วยตามพี่ๆไปเถอะ
<laughs>
อย่ามันห่างกว่านี้เลย
ครับ
ส่วนอาอาแมนซิตี้เนี่ยคุณกลับมา top four ได้แบบรวดเร็วขนาดนี้นัดอื่นก็ไม่สาย
ครับแต่ว่าแต่เชลซีเขาหายไปไหนอะไม่เห็นเลย
<laughs> เออเชลซีเตะตรงไหนวะเนี่ย
เออ ไม่เห็นไม่เห็นมีมัน
นะครับ
Monday Night ด้วยหรือเปล่า
อ่าเชลซีน่าจะ Monday Night ใช่ครับทำ ศึกลอนดอน
Monday Night ครับ
นะครับเจอกับเวสต์แฮม
โอ้ พอตเตอร์ พอตเตอร์เจอทีมเก่า
โอ้ ย
มีกับดราม่าฮะคุณว่าไง
เอาแล้ว
คุณว่าไง
อืมมันมันอยู่ในอาการพูดไม่ออกอ่ะ
ผมก็พูดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเชียร์ใครดีนะใจหนึ่งก็อยากให้เชลซีชนะอีกใจหนึ่งก็อยากให้เวสต์แฮมชนะอืมอันนี้ขอ
อืม
no comment แล้วกันนะครับในฐานะแบบนึกไม่ออกจริง
ก็ถ้าให้ผมถ้ามองด้วยด้วยด้วยทีมอ่ะผมว่าจะแบบเออมันนึกไม่ออกเหมือนกันแต่ถ้ามองด้วยตารางคะแนนอ่ะผมก็จะบอกว่าเอาเชลซีแล้วกัน
ๆใช่เชลซีมีลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกอยู่
อืมเพราะว่าถ้าเวสต์แฮมชนะมึงแซงกู <laughs> ไม่ได้
อ๋อ
<laughs> นะครับ
เออก็ถ้าดูจากที่พูดมาเนี่ยมันก็จะไปโฟกัสที่อาเซนอลกับแมนซี
ใช่ครับคู่คู่ใหญ่ประจำสัปดาห์
แล้วก็วิลล่ากับเชลซีสำหรับการเลื่อนลำดับขึ้นสู่แชมเปี้ยนลีกแล้วก็นิวคาสเซิล
อืม
ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ
นะครับก็ก่อนที่จะดูเชลซีกับซิตี้ก็ดูผีก่อนนะครับ
ครับ
จะรอดไม่รอด
ครับผม
เป็นทีมกลางตารางที่ไม่ได้ลุ้นอะไรกับเขาแล้วแหละลุ้นชนะไปแค่นั้นแหละ
เฮ้ย คุณอาจจะเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับสองสมัยก็ได้อะไรอย่างนี้ประคองตัวไว้ก่อนครับอันนี้ก็คือตารางพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับ
อืม ครับผมก็ดูอย่างมีสตินะครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมชื่อรายการเรานะครับมันต่อ
กูต้องรอ
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ
ครับผมแล้ว
เจอกันที่หน้าจอทีวีนะครับขอให้มีความสุขกับการดูบอลนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ